ครับ สวัสดีครับ นี่เป็นงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ อันนี้ก็ซอยนาเกลือสิบสี่นะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ ว่าอันนี้จบงานนะครับ อันนี้จะเน้นที่ความแข็งแรงนะครับ เจ้าของได้บอกไว้ว่าเน้นแข็งแรงครับ ไม่ต้องเน้นสวยเพราะกบดินครับ อันนี้ คือจะถมดินเต็มเท่ากับขอบหินเลยนะครับ อันนี้ ที่ความสูงนะครับ เมตรยี่สิบนะครับ ตอนนี้ยังไม่รวม footing นะครับ footing ลึกที่เจ็ดสิบเซนนะครับ อันนี้เสริมเหล็ก ดี บี ด้วยนะครับ อันนี้ครับรากฐานกว้างที่เจ็ดสิบเซนนะครับ อันนี้ลึกเจ็ดสิบนะครับ ความสูงที่เมตรยี่สิบนะครับ ครับ ก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ โดยทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ อันนี้ความยาวที่ สี่สิบเจ็ด เมตรนะครับ ครับขอฝากผลงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ